สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบหก มาเริ่มกันที่รัสเซียนะครับ ใครเพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้มีแนวทางเด็ดๆเล่นกัน ผลเมื่อวาน หก ห้า สี่ แปด เก้า เข้า ห้า ครับ วันนี้เด่นตัวแรก หนึ่ง ตัวเจาะนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สถิติย้อนหลัง ห้า วันนะครับ เข้า สาม หลุด สอง ดอกจันคือวันล่าสุด อีกตัวครับ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สูตรรองครับ แปด เก้า สถิติย้อนหลัง ห้า วันของสูตรรอง เข้า สี่ วัน หลุด หนึ่ง วันครับ เมื่อวานเข้าทั้ง สี่ และ ห้า เลย ทั้ง สอง ตัวที่ให้ ต่อมาอังกฤษ เด่นตัวแรก ศูนย์ ครับ ตัวเจาะนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ครับ สถิติย้อนหลัง ห้า วัน เด่นอีกตัวครับ เก้า ตัวเจาะ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด สูตรรอง วันนี้ให้ หนึ่ง สอง สถิติย้อนหลังครับ เมื่อวานนี้เข้าเหมือนกัน เข้า สอง นะครับ ต่อมาเยอรมันครับ เด่นตัวแรกครับ สี่ ตัวเจาะ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สถิติย้อนหลัง ห้า วันของเยอรมัน ดอกจันมาล่าสุดนะครับ อาจจะสถิติไม่ค่อยดี แต่ที่ผ่านมาก็เคยถูกต่อเนื่องมาอยู่แล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็ลองดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันครับ เยอรมันอาจจะเล่นเบาๆ อีกตัวครับ สาม ตัวเจาะ สามศูนย์ สามสอง สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สูตรรอง สาม สี่ สถิติย้อนหลังนะครับ เมื่อวานก็เข้านะครับ เข้าเก้า สุดท้ายดาวโจนส์ ผลเมื่อวานนะครับ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สอง เข้าศูนย์ครับ ในทางวันนี้เด่นตัวแรก เก้า ตัวเจาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด สถิติย้อนหลัง ห้า วันนะครับ เข้ามา สี่ วันติด อีกตัวครับ แปด ตัวเจาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า สูตรรองครับ สอง สาม เข้ามา ห้า วันติดนะครับสำหรับสูตรรอง ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ฝากกดติดตามช่องสูตรหวยสามก็ตัดด้วยนะครับ จะได้มีแนวทางในการเล่นตั้งทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แล้วก็ หวยฮานอยนี่ให้ทุกวันช่วงบ่ายๆนะครับ ขอบคุณมากครับ